วันนี้รับรถก็รู้สึกว่ามันเป็นรถที่เรารอคอยเนาะนะคะเพราะเพราะยังมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราจะได้ไหมนะคะจากดราม่าก่อนหน้านี้นะคะแล้วพอได้จริงๆก็แบบดีใจเรามีความรู้สึกว่าการมาใช้รถไฟฟ้าค่ะน่าจะช่วยทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วน่าจะทำให้ ตอบโจทย์คนยุคใหม่เนาะในใน option ต่างๆสมรรถนะต่างๆที่รถมีให้ค่ะ ลำดับแรกเลยชอบความสวยของตัวทรงรถเนาะเป็น body ที่ค่อนข้างใหญ่นะคะแล้วก็โดยเฉพาะเวลานั่งข้างหลังเนี่ยจะนั่งสบายมี space ที่กว้างนะคะแล้วก็ประกอบกับตัวราคารถที่น่าสนใจมากๆเมื่อเทียบกับ option ต่างๆที่เราได้รับก็รู้สึกถึงความคุ้มค่านะคะในการที่จะซื้อรถคันนี้ค่ะ จริงๆเราศึกษาโดยการดูรีวิวต่างๆมาเยอะมากนะคะแทบจะทุกแทบจะทุกยูทูบเบอร์นะคะที่เขาทำรีวิวเราศึกษาเยอะมากนะคะโดยมีคุณสามีเนี่ยคอยป้ายยานะคะว่าแบบรถรุ่นนี้เนี่ยสมรรถนะดีจริงๆนะคะสวยจริงๆนะคะเราก็เลยมีความสนใจแล้วก็เรามีความรู้สึกว่าการมาใช้รถไฟฟ้าค่ะน่าจะช่วยทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วน่าจะทำให้ ตอบโจทย์คนยุคใหม่เนาะในใน option ต่างๆสมรรถนะต่างๆที่รถมีให้ค่ะ ก็น่าจะเป็นตัว body รถแหละเพราะว่าค่อนข้างใหญ่พอสมควรแล้วก็รู้สึกนั่งสบายกับตัว option ต่างๆที่มีให้ในรถค่ะก็รู้สึกว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของเราค่ะในยุคปัจจุบันเนาะ โอ้ยจริงๆประทับใจตั้งแต่วันที่ไปดูรถที่มอเตอร์โชว์แล้วนะคะแล้วก็วันนี้รับรถก็รู้สึกว่ามันเป็นรถที่เรารอคอยเนาะนะคะเพราะเพราะยังมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราจะได้ไหมนะคะจากดราม่าก่อนหน้านี้นะคะแล้วพอได้จริงๆก็แบบดีใจค่ะ เอ่อเอาจริงๆคือเราจองช่วงวันที่เจ็ดธันวาถือว่าได้วันนี้จริงๆได้ก่อนหน้านี้แต่พอดีฤกษ์ออกรถเป็นวันนี้นะคะถือว่าเร็วมากๆค่ะแล้วก็ประทับใจในตัวเซลล์มากกว่านะคะเซลล์ดูแลดีมากๆนะคะเซลล์ของพี่ก็แนะนำเลยนะคะเป็นเซลล์นกกับเซลล์หนึ่งนะคะก็คือเขามีความจริงใจเนาะติดตามออสอบถามพูดคุยเนี่ยก็มีคำตอบให้เราตลอดเวลานะคะแล้วก็เป็นคนที่จริงใจอะค่ะมีอะไรก็บอกกันตรงๆ สำหรับคนที่สนใจเนาะนะคะตอนนี้แต่อาจจะยังได้ได้เป็นอีกราคาหนึ่งแล้วนะคะแต่ก็ถือว่าเป็นราคาใหม่ที่ถ้าเทียบกับสมรรถนะรถเนี่ย option ต่างๆที่รถให้มาเนี่ยถือว่าคุ้มค่าเนาะนะคะคุ้มค่ากับการลงทุนนะคะแล้วก็โดยเฉพาะถ้าบ้านไหนจะตัดสินใจให้เป็นรถไฟฟ้าคันแรกของบ้านนะคะอาจจะยังไม่อยากก้าวก้าวไปก้าวข้ามไป ราคารถที่สูงนะคะ ราคารถตัวนี้ก็เป็นระดับที่เราสามารถยอมรับได้เนาะสมรรถนะที่ให้มาถือว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ แล้วก็แนะนำเนาะนะคะสำหรับคนที่อาจจะยังไม่มีศูนย์รถในดวงใจนะคะ ก็มาที่ศูนย์เมกาได้เลยนะคะ อยู่ที่ติวานนท์นะคะ แล้วก็มาพบกับเซลล์นกเซลล์หนึ่งนะคะ รับรองว่าบริการทุกระดับประทับใจค่ะ